เป็นอบต
อ๋ออบตป่ะคะเห็นใส่อ๋อ
เห็นใส่หมวก
ค่ะอันนี้เป็นหนังสือสัญญาซื้อขายนะคะเด้อผู้ซื้ออันนี้กับผู้ขายก็เป็น แม่เป็นเป็นเป็นลูกบ้านของหนูนี่แหละแต่วันน้องอ้วนนี่ย้ายไปแล้วเนาะ
อ่าย้ายไปแล้ว
เป็นลูกชายของแม่ อ่าสัญญานี้ทำที่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าหมู่เก้าบ้านสมบูรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ระหว่าง นายไพรัตน์ไข่เขียว บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหมู่หก ตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งต่อไปนี้ในสัญญานี้จะเรียกว่าผู้ขายฝ่ายหนึ่งกับ นายนาทีใช่ไหมคะนาที Renoo นะคะอยู่บ้านเลขที่ หกสิบหกทับสิบสองหมู่ที่สองตำบลดอนทราย อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งต่อไปนี้ ในสัญญานี้เรียกว่าผู้ซื้อฝ่ายหนึ่งข้อหนึ่งผู้ขายตกลงขายและผู้ซื้อตกลงรับซื้อที่ดินเปล่าบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลบ้านค้ออำเภอชีจังหวัดมุกดาหาร จำนวนไร่ทำไมไม่เขียนล่ะคะอะไร ไม่ได้ลงหรอคะ ลงค่ะลง
ลงแล้วก็
อย่าลืมลงนะคะ
ที่เป็นไร่ทำงานอ่ะ
ค่ะ
เจ็ดไร่สามงาน
ในนี่ไงตรงตรงข้อหนึ่งนี่ค่ะ ที่ดินจำนวน
อืม
กี่ไร่จักงานก็ว่าไปค่ะนี่ต่อตรงนี้นะคะ
ที่ดินเปล่า ขอจำนวนเลย
เรียน
จำนวน
ในราคาเป็นเงินสิบเจ็ดไร่เท่าไหร่คะ
สองงาน
เจ็ดไร่สอง
สามงาน
สามสามงาน
งาน
สามงาน
อ่า
สามงานหรือสองงานสาม
สาม
สาม
งาน
งานสามงาน
สามครับ
เอ่อในราคาเป็นเงินหกแสนแปดหมื่นบาท เอ่อข้อสองผู้ขายยอมส่งมอบทรัพย์สินที่ที่ขายให้แก่ผู้ซื้อในวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือวันนี้นะคะเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสิบแปด แค่แต่ตกลงกันว่าในระหว่างที่ผู้ขายยังไม่ส่งมอบทรัพย์สินแก่ผู้ซื้อให้ถือว่ายังไม่มีการซื้อขาย ในวันที่ข้อสามนะคะในวันที่ในวันทำสัญญาฉบับนี้ผู้ซื้อได้ชำระค่าราคาทรัพย์สินให้กับผู้ขายครบถ้วนแล้วเมื่อวันที่ยังไม่ลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายังไม่หมด
ครับ
ข้อสี่ผู้ขายสัญญาว่าทรัพย์สินที่ผู้ขายนำมาขายให้แก่ผู้ซื้อนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ขายแต่เพียงผู้เดียวและผู้ขายไม่เคยนำทรัพย์สินดังกล่าวไปขายจำนองจำนำหรือทำผิด นิติกรรมสัญญาผูกพันกับผู้ใดมาก่อนเลยข้อห้านะคะผู้ซื้อ อันนี้เป็นเป็นการร่างขึ้นมาใหม่นะคะข้อห้าผู้ซื้อรับ ผู้ซื้อชำระจำนวน ห้าแสน บาท ส่วนที่เหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทจะชำระภายในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าเดี๋ยวค่ะเด้อยังจ่ายบ่เบิด หนึ่งแสนแปด ข้อหกทั้งสองฝ่ายได้อ่านและเข้าใจข้อความในสัญญานี้นี้ดีแล้วจึงได้ลง
ปากกา นั่งกดสมาได้ป่ะฮะ
ได้
ได้ได้ถนัดเลยถนัดแบบนี้ไหม
ลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน ต่อ หน้าพยานค่ะ
ไม่ถือว่า
อันนี้คือเข้าใจนะคะเนาะ ที่อ่านมานี้โอเคทั้งสองฝ่ายนะคะเนาะไม่มีปัญหาใดๆนะคะอันนี้เขียนอันลงเหมือนอันนี้
เขียนเพิ่ม
ประมาณนี้บ่ยากดอกไปอยู่บ้านโนนสมบูรณ์สบายสบาย นั่นล่ะโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านความสวย
ค่ะ โอ้บอกค่ะโอ้ขอบคุณค่ะแม่
โอ้ยคนสูงเต็มแบบเลย
บอก
อ่า
ดีมากเลยเนาะ
ไม่มีมกติเลย
บอกค่ะ
ใช่การพูดการจาการ
เอากระเล่าเอาเอา
ค่ะขอบคุณค่ะที่ชม
มามามา
เอาล่ะ โอ้ ขายกันให้ ขายกันข้ามคุณ ทำนี่ทำคุณแล้ว ต่อคุณ ห่อเอาไปห่อเอาไปห่อเอา
เอา
เอา
คุณลัง
จ้า
ไปค่ะไปไปมีปัญหา
มันซื้อกันไอต่อยอดไปให้ได้หลายกว่าเก่าเป็นเท่าแล้วนะ ผู้ขายกะเอาไปต่อทุนเป็นมูลค่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มยิ่งขึ้นไป
ขอประชาชนนะครับถ่ายเอกสารไปก่อนเพราะว่ามัน
เออยื่นขายเลย
บัตรประชาชนเนี่ย ทั้งสองคนเลยค่ะ
ไปเด้อ
แล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปเลย
ถ่ายรูปไปเลย
ถ่ายรูปไป
เก็บมือถ่ายเดี๋ยวตามคนต่างถ่ายไปเลย
อ้าว ผู้ยาก
ลูกมาอยู่พี่ก็ภาคลูกภาคเต้า เป็นแนวใดก็ขอให้ดูแล
จ้า
เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิม
จ้า จ้า
แต่มันไม่ยังบ่ดีก็ โทรบอกก็บอกโทรบอกผมมีใครบอกโทรมันอยู่ไกล
อีกปีนึงเจอกันไหม
เวลาวางแผนว่า เกษียณงานกับมาที่นี่นะครับคิดไว้
คือเลยคือเลยเพราะว่าอนาคตเพราะว่าหมดมันอาจจะเจริญเพราะว่าแต่ว่าคือเราอาจจะไม่ได้ที่ของเราเพราะว่าอาจจะอยู่เราเองแล้วสินะมันอาจจะเป็นที่ของเราแต่ว่าอาจจะเป็นของพี่ก็ได้ประมาณนั้นต่อยอดเพื่อต่อยอดจาก จากห้าแสนจากหกแสนขึ้นมาเป็นสิบล้านก็ได้นะ ครับขอบคุณครับ